ผลผลิต จากพืชไม้เลื้อย ผัก เช่นแตง อันนี้เป็นแตงที่เอาไปทำ แตงเล็กๆ เอาไปทำกับข้าวแกงได้ครับ ติดลูกติดผลแล้วครับ นี่ครับ ติดผลมาแล้ว ทั้งที่ไม่ต้อง ใส่ปุ๋ยอะไรก็ติดลูกมา ต้นยังไม่ใหญ่ครับ ขึ้นมา มีดอกดี เนื่องจากว่าดินแถวนี้ ผมได้ นำเศษ กิ่งไม้ ยอดไม้ นี่ครับเช่นกระถิน ได้เด็ด หักยอดกระถิน กับหญ้า ที่เรา ฝันไว้ในแปลงนี้ ที่เราถางไว้ นี่ครับ ผมได้ หมักไว้ กิ่งไม้กิ่ง ทั่วไป เขามีธาตุอาหารครับในกิ่งไม้ ยอดไม้นี้เช่นกระถิน ก็มีธาตุฟอสฟอรัสและไนโตรเจน กิ่งไม้พวกนี้ก็ยังมีโพแทสเซียมครับ เมื่อเก่า เมื่อผุพัง และได้จาก มูลวัวที่เราไปผสมกัน ก็จะหมักครับ ก็หมักรวมกัน กับกิ่งไม้ หรือ เศษ หญ้าเศษฟาง ได้หมดครับมีธาตุอาหาร อยู่ใน กิ่งไม้ ยอดไม้จำพวกนี้ อย่างน้อย พืชใบเขียว เริ่มต้นก็ จะมีธาตุไนโตรเจนที่ทำให้พืชเจริญเติบโตเป็นที่รู้กันดีครับ ผมก็จะ หมก โดยการกลบพรวนดิน ไว้เป็นเวลา 2 เดือน เรา ก็จะได้ดินที่ร่วนแบบนี้ครับอันนี้ดินหมักไว้แล้วแต่สาธิตให้ดูดินหมักที่แรก จะแข็งแข็งมากครับแข็งก้อน ฟันแทบไม่ลงแต่เราได้หมักไว้ 2-3 หน 2-3 ครั้งก็จะเป็นแบบนี้ และเมื่อ เราปลูกพืช พืชก็จะได้สารอาหารที่ครบถ้วนครับ มีทั้ง N.P.K คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ซึ่งไนโตรเจนก็ได้รู้กันว่าทำให้พืช มี สร้างต้นสร้างใบเจริญเติบโต เพื่อจะ ออกดอกออกผล และมีธาตุฟอสฟอรัสที่ได้จาก เช่นกระถิน เมื่อเขาแห้งเขาก็จะเป็น มีธาตุฟอสฟอรัส ซึ่ง จะช่วยในการ สะสมอาหารเพื่อเปิดตาดอก สร้างดอก แบบนี้ครับ พืชก็จะออกดอก โดยเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี ที่เราทำนี่เป็นระบบ ธรรมชาติทั้งหมดครับ แบบโบราณไม่ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ย แม้แต่น้อย แต่พืชผักหรือต้นผลไม้ต่างๆ เขาก็ออกมาให้เรากินโดย ไม่ต่างกับปุ๋ยเคมี และมีใบที่งามครับ แมลงก็ไม่มารบกวน นี่ครับ ธาตุโพแทสเซียมก็มีอยู่ครับ เช่นในดินแถวนี้ ที่ผ่านการ สะสม ด้วยกิ่งไม้ หญ้าฟางต่างๆ เขาก็จะมี ธาตุโพแทสเซียมที่ทำให้ ผลไม่ร่วง ผลโต ผลของผลไม้ หรือผักต่างๆที่เราปลูกกิน เติบโตได้ จะมีรสชาติดี ถ้าเป็นผลไม้ครับธาตุโพแทสเซียม จะมีรสหวาน เนื้อหวาน ก็ทำดินแบบนี้ครับ เราก็มี สารอาหารครบถ้วน อีกทั้ง ช่วยให้ดิน ได้ ร่วนซุยดี ปลูกพืชรากพืช จะเดินดีครับ รากพืชจะหาอาหาร ไปได้ไกล เพราะว่าถ้าดินเราแข็ง รากพืชจะหาอาหารได้ยาก ก็จะต้นก็จะไม่งาม แคะแกน ก็ฝากไว้ครับสำหรับ การปลูกพืชผัก ถ้าเราได้ปรุงดินดี ต้นไม้ก็ พืชผักไม้ผลก็เจริญเติบโตดี สังเกตครับมีดอก เรื่อยๆ เขาเพิ่งจะเลื้อยมา ไม่ได้ไกลครับ ก็ทดลองปลูกดูครับ แต่หญ้าก็จะรก เพราะเราไม่ได้ถาง ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ การทำปุ๋ยใช้เองแบบง่ายๆ ทำ จากเศษใบไม้หญ้าที่เรามีอยู่ในสวน ที่ขึ้นมาแบบนี้ เราก็หักไปทำปุ๋ย เป็นประโยชน์หมดครับ บนป่าบนเขาไม่มีใครทำปุ๋ย แต่ต้นไม้ เติบโตได้ อย่างเช่นสะเดาต้นนี้ครับเขาก็โตเพราะว่า ก็เกิดจาก หญ้าที่ เน่าเปื่อยผุพัง นี่ครับเขาก็เป็นปุ๋ย เมื่อจุลินทรีย์ในดินทำงานเขาก็เป็นปุ๋ย มีสารอาหาร N.P.K ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ